ตั้งใจเรียนดีมีความรู้ความเฉลัดเพราดพอ,อไรก็จำง่ายมีความกระตันยูรู้คุดและครูก็ตั้งใจให้ความสะดวกสบายทุกอย่างเธอต้องการอะไรถ้าไม่เกินวิสัยของครูครูก็ให้ทุกอย่างตามที่เธอต้องการอันนี้เป็นผลของความดีที่เด็กตั้งใจเรียนมีความกระตันยูรู้คุณ ใครไปใครมาโรงเรียนก็อยากจะทราบว่าเด็กหญิงจุไรอยู่ที่ไหนรูปร่างหน้าตาเปาน็นยังไงเมื่อครูแนะนําให้เธอรู้จักกับใครเธอก็ยกมือไหว้วยความเคารพพูดจาไพเรอาอเธอบรรดาลูกหลานทั้งหลายก็ควระเออย่างจูไรแลาก็กลับมาบ้านแม่ก็มีความเพลิ่มจลิจุไรก็มีความสุขเพราะลูกเป็นคนดีแม่เป็นคนมีสิลธรรมวันหนึ่ง ว่างจากการรับทานอาหารเสร็จอาจน้าออาท่าทำกันบ้านแล้วจุลเลยก็นั่งคุยกับแม่ความจริงคิดจะเล่าเรื่องนิทานความฝันของจุลัลยตอนนี้ก็ไม่ฝันละเพรามีนิทานตัวอย่างแล้วว่าขึ้นชื่อว่านิทานอะไรก็ได้ใครจะหาว่าเป็นการมูสาไาวาก็ไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของนิทาน พอล่าว่าเวลาตอนค่ำจัวไรก็มานั่งนึกถึงฮามมนุมานตอนที่พระักถูกหอกโมกษักดิ์พระรามและพระนารายให้ฮานุมานไปห้ามราพระอาทิตย์เรื่อแสงพระอทิตย์ต้องถอกโมกษักดิ์เขาพระรักจะตายตัวไรก็คิดว่าฮานุมานเป็นหลิงก็สามารถถอดได้ แต่เบลิงว่านารายมีฤทธิ์ก็เป็นของไม่แปลกแล่วก็น,น่าแปลกที่พระนารายเป็นนายกับไม่มีฤทธิ์ไม่มีฤทธิ์จะเหาะสู้หนุมานไม่ได้อันนี้ก็แปลกเหมือกันสงสัยแล้วต่อไปจุลัยก็มาคิดว่าหนูสองตัวพอผัวเมียแล้วก็ลูกสาวหนูที่ก็ต้องการยร้สาวไปเป็นพญญาของพระอาทิตย์ ทั้งสามคนนี้ก็ออกไปได้ถึงดวงอาทิตย์ได้จุลัยก็เกิดความสงสัยว่าพระอาทิตย์ในเรื่องรามเกียรติเป็นไฟกองใหญ่ที่พระสุรยิยะเทพบุตรเท้าเชือกผูกทายรถถ้าผูกดวงพระอาทิตย์ลากไปโลกสว่างเป็นการไปคบเพลิงสองโลกสว่างมีความร้อนความตอมไมเข้าไฟไฟไม่หมดแต่ด้ว่า หนูทั้งสามตัวเข้าไปไฟไม่ไก็เกิดความสงสัยทางคนแม่ว่าอยากจะทราบว่าพระอาทิตย์เนะี่ยความจริงเป็นไฟหรือไม่เป็นไฟอยู่ที่ไหนไกลแสงไกลทําไมอนุมานจึไปได้หนูจึไปได้ที่อยากจะทราบว่าทําไมหนูจึงไม่ไหม้ไฟอนุมานไม่ไฟก็มีคนเพชร พระอาทิตย์สามารถชุบให้เป็นตัวตวกนกลับเข้ามาได้ <c oughs> แม่ฟังแล้วก็ยิ้มก็าถามว่าจุไรล,ลูกหลักเจ้าอยากลูกอยากจะดูพระอาทิตย์หรือหรือจะไปเที่ยวดวงอาทิตย์จุไรก็บอกว่าแสงอาทิตย์ก็ดีดวงอาทิตย์ก็ดีลูกเห็นทุกวันแต่ว่าเวลานี้แสงอาทิตย์หายไปมีแต่แสงจังนทร์เข้ามาแทนเวลาตอนเช้ามีแสงอาทิตย์ ลูกคิดอยากจะไปดวงอาทิตย์แต่ก็เปลงไปจะไม่อย่างอนุมานแต่ว่าการที่หนูทั้งสามตัวเข้าไปนั่นเขาเข้าทางไหนหนูจึงไอ้ไฟจะไม่ไหม้หนูแม่ฟังแล้วก็ยิ้มแม่ถามว่าลูกอยากจะไปจริงๆหรือ <c oughs> ด้วยไรก็บอกว่าหนูอยากจะไปแม่ก็บอกว่าการไปดูดวงอาทิตย์จัก,กรวาลต่างๆเป็นของไม่หนัก ถ้าลูกมีความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์จริงมีศีลห้าบริสุทธิ์จริงมีพระมีหารสีจริงแล้วก็มีความกตัญญูรู้คุณจริงอย่างนี้พื้นฐานดีแล้วถ้าสามารถปึกจิตน,นิดหน่อยสามารถไปเที่ยวจักรวาลต่างๆได้ินไลฟฟังแม่แล้วก็ชื่นใจ อยากจะทําตามแม่ว่าถ้าถามว่าการเครารพพระไตรปนาคมก็ดีรักษาศีลก็ดีเรินพรมีหารสี่ก็ดีมีความกตัญญูรู้คนก็ดีที่หนูทาอยู่เนี่ยเวลานี้สมบูรณ์หรือย่างแม่ก็บอกว่าตามที่แม่ดูเจตยาของลูกสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วลูก จุไรก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นหนูอยากจะไปดูพระอาทิตย์อยากจะไปดวงพระอาทิตย์เลยนี่เราต้องการพระอาทิตย์ไม่เผาผลาญไม่อนุมาณจะทำยังไงคุณแม่ก็บอกว่าเป็นของไม่ยากจุไรล,ลูกรักเวลานี้จุไรย,ยังเป็นเด็กอายุเพี่งเพิ่งแค่ห้าปีนิวรนต่างๆคือความชั่วร้ายที่เ้าดินใจนี้ไม่มีจิตใจประกอบด้วยความบริสุทธิ ตอนนี้ไปถ้าตั้งใจอยากจะไปดูดวงอาทิตย์จริงแม่จะพาไปอยู่ไรฟังแล้วก็ยิ้มมองหน้าแม่ถามว่าคุณแม่ไปได้จริงๆหรือเจ้าค่ะแม่บอกว่าจักรวาลต่างๆแม่ไปได้หมดสวรรค์ก็ดีนรกก็ดีแดนปึนกกสุรกายก็ดีในโลกนี้ทั่วจักรวาลแม่ไปได้หมดพรมแม่ก็ไปได้นิพานแม่ก็รู้จัก จุล่ยก็ถามว่าสวัสดีจริงหรือแม่ตอบว่าแม่ไปมาแล้วมีจริงๆพรมก็มีนรกก็มีเปรกก็มีสุรกายก็มีนิพานก็ปรากฏจากโดนใจอเป็นทิศของแม่ตัวลรยก็ถามว่าเขากลาก่าวว่านิพานศูนย์คุณแม่ก็ตอบว่าเรือนิพานศูนย์เป็นของจริง แต่ว่านิพานสูญจากการเวียนว่ายตายตาย,ตายเกิดในวัดตายสูญจากความชั่วทุกอย่างขึ้นที่ว่าความชั่วนิดหนึ่งไม่มีเตอบุนคคลที่เข้าสู่นิพานจุไราถามว่าถ้าอย่างานี้นิพานก็เป็นเมืองแม่กต็ตอบว่าถ้าจะถือว่าเป็นเมืองอย่างชาวโลกก็ไม่ใช่จะถือว่าไม่มีเลยก็ไม่ถูกถ้าว่าขึ้นชื่อวันนามธรรมา อย่างนารกเขาเรียกกันว่าเมืองนรกแต่คนเราขาดความเป็นทิพย์ของใจไปจะไม่เห็นเมืองนรกทื่ว่าดาเขาเรียกว่าเมืองสวรรค์ถ้าคนที่ขาดความเป็นทิพย์ก็ไม่สามารถจะเห็นสวรรค์ได้ไม่สามารถจะเดินไปชนสวรรค์ได้โลกก็ถือว่าเป็นเมืองพรมเราก็ไม่สามารถจะเห็นนตานาเนื้อได้ขายความเป็นทิพย์เห็นไม่ได้ ถ้าร่างกายจิตใจไม่เป็นทิพก็ไปสู่แดนภมไม่ได้แต่ความจริงเขามีสถานที่อยู่กันสำหรับนิพพานก็เช่นเดียวกันนิพพานเป็นดินแดนที่มีความบริสุทธิ์ที่สุดนั่นคือหมายความเป็นเซเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีมีความบริสุทธิ์น้อยคือมีคุณธรรมเพียงแค่สองอย่างได้ใ,นใ,นใจฮิลิกอุตตปะ ฮิริอายความชั่วโอตปะปาเกรงตัวผลความชั่วไม่ทําความชั่วทั้งนั้นที่รับแติที่แจงแตายจาดความเป็นคนหรือสัตว์ไปเกิดเป็นเทวาดาเป็นนางฟ้าได้แต่มีความดียังอ่อนอยู่ถ้ามีความดีสูงกว่านั้นมีฮิลิละโอตปาเป็นฌานสมาบาัติเืิดจิตทรงตัวสามารถไปเกิดเป็นพิายของผมได้ก็เป็นเมืองผมเหมือนกัน แต่นคนที่มีความเป็นสุขที่สุดกิเลสตัณหาปาทานอกุศลกรรมไม่มีอยู่เลยในใจและก็จิตใจตัดความโลภตัดความโกรธตัดความหลงได้อย่างนี้ประโยชน์แดนนิพพานฉะนั้นแดนทังสามนี้เป็นนามธรรมาแดนนรกก็เป็นนามธรรมจะถือว่าศูนย์ก็ไม่ถูกถ้าศูนย์ก็ต้องศูนย์ทั้งหมดถ้าว่าถือไม่ศูนย์ก็ต้องไม่ศูนย์หมนกันหมด นี่คำว่าศูนย์ก็หมายว่าจังสมมติว่าคนตาบอดเขาไม่สามารถจะมองอะไรรู้จักได้เลยถ้าไปคำจะรู้จักแค่มุมนี่คนที่มีความเป็นทิพย์อย่างอ่อนจะรู้จักเทวดาได้รู้จักความเป็นทิพย์อย่างกลางจะรู้จักกลมได้ถ้าบริสุทธ์ทั้งหมดความเป็นทิพย์ทั้งหมดเข้มแข็งสะอาดหมดจดจะรู้จักนิพพานได้ เรื่งความวาเรื่องนี้หนักลูกรักของมีจริงแต่ว่าอย่าเพิ่งรู้เลยตัวสั้นๆก่อนไปจักรวาลต่างๆก่อนตัวไรก็ยอมรับถ้าคุณแม่ว่าท่านหนูอยากจะไปโดูดวงอาทิตย์คุณแม่จะนําไปได้ไหมคุณแม่ก็ตอบว่าแม่นําไปได้จะพาะคุนที่มีความดีพอความดีในการมีสิน ก็มีหารสรีขรรกไตรสนากรมก็ลูลกมีพรแต่ยังขาดอะไรอยู่นิดหนึ่งคือความเป,ป็นทิพย์ของจิตถ้าสามารถชำระจิตที่มีความเป็นทิพย์อย่างอ่อนได้แม่พาไปได้ทุกภพอย่ไรก็ถามว่าให้หนูทำยังไงแม่ก็ตอบว่าอันดับแรกให้หนูนึกถึงพระพุทธเจ้า แล้วใช้คำภาวนาว่าพุทธโธแล้ว่าคำภาวนานี้ไม่จํากัดจะเป็นพุทธโธหรืออะไรก็ได้ตามใจชอบแต่เวลานี้อันดับแรกรูกภาวนานึกในใจว่าพุทธโธก่อนเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกว่าโธในเวลาให้ใจเข้าจะออกทำใจสบายจิตใจนึกถึงภาพของพระพุรูปองค์ใดองค์หนึง่ง โยไรก็มองซ้ายมองขวาเห็นพระพุทธรูปที่บูชาแล้วถามคุณแม่ว่าคุณแม่เจ้าขาองนี้ได้ไหมคุณแม่ก็ตอบว่าได้พระที่เราบูชาทุกวันนี้เป็นของดีเราจําได้แม่โยไรถามว่าทำยังไงคุณแม่ก็บอกว่าหลับตาชิลกูกก่อนหลับตากลับพระสะก่อนกลับครั้งแรกนึกถึงว่าการเรากลับพระพุทธเจ้า กร,รากบ 3, ครั้งที่สองนึกกราบมาทาคําสอนพระพุทธเจ้ากราบครั้งที่สามก็นึกว่าเรากราบพระสงฆ์จุไรกราบสามครั้งสามครั้งไปแล้วเลยกราบครั้งที่สี่หันมาทางแม่ว่าคราวนี้หนูขอกลาบแม่ถึงมีระคุณใหญ่แม่ก็ยกมือว่ารับวะรับไหวหลังจากนั้นแม่ก็บอกว่าให้จูไลนั่งนั่งท่าไหนก็ได้หลับตาก่อนหลับตาดูพระพุทธรูปก,ก่อน นึกถึงภาพจาให้ได้แล้วก็นั่งหันหลังให้พุทธรูปนั่งหลับตาให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธนึกถึงภาพของพุทธรูปแม่ก็ถามว่าจําได้หรือยังลูกจุลัยพกจําได้ชัดจังแม่เห็นทุกวันแม่ก็บอกจุลัยลืมตา,าหันหลังหันหลังให้พุทธรูปนึกถึงภาพพุทธรูปจําได้ไหมลูกแม่อออลูกจุลัยก็ตอบว่าจาได้ ต่อจากนั้นไปแม่ก็บอกจุไรหลับตานึกถึงภาพพระพุทธรูปขอผ่อนท่านว่าต่อน,นี้ไปลูกจุไรจะไปดูดวงอาทิตย์ที่แม่จะนําไปจุไรก็นึกตามนั้นพอนึกตามนั้นก็ปรากฏมีกายกายหนึ่งออกจากกายเนื้อจุไรก็มีความรู้สึกว่าเรามายล่นอนอกกายมองร่างกายเต็มเต็ไมไปด้วยความสุขรกระโกรโคก กายใหม่นี่สวยกว่าแพลวพลาปนยิยบมีเครื่องประดับเป็น,เ,ปนเพชรเนื้อแท้ของจุไรจริงๆก็เป็นแก้วแพลวคราเปนิยับหน้าตาทุกสร้่องสดสวยสดงดงามกว่ามากก็เห็นร่างกายของแม่ลอยอยู่นอกกายเหมือนกันสวยก็จุไรมากที่ได้กราบแม่บอกแม่ทําไมเป็นอย่างนี้จุไรเออคุณแม่ก็บอกว่าลูกรัก การจะไปชวนลูกต่างๆเราเนื้อไปไม่ได้ลูกจึงต้องกายเฉพาะต้องการเฉพาะกายไปเฉพาะกายแท้นี่ไปนี่กายของเราแต่แท้ร่างกายที่นั่งอยู่นั่นเป็นเปลือกที่เรือนล่างที่อไราใส่ชั่วคราวหลังจากมันเวลาเหลือสิบนาทีเสร็จสิบสองนาทีก็ขอเล่าลัดคุณแม่ก็พาตุไล อันดับแรกไปพระจุลามนีเจดีสถานดินแดงของสวรรค์ชช้นดาวเรืงองสเทวโลกเป็นที่นมัมสการของเทวดาทละบกเข้าไปที่นั้นก็พบพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระอริยสงสาวุกมากมายเต็มพระจุลามนีเป็นดินแดนที่มีความสดสดงด,ดงามมากเมื่อก็พาจุลัยุลยเข้าไปไหว้พระพุทธเจ้าไหว้พระสงฆ์ กราบท่านพระพุทธเจ้าทรงแยมพระโอษฐ์ถามว่าจุไรลูกจะไปดูพระอาทิตย์อยากจะไปดูพระอาทิตย์หรือจุไรก็กราบทูลว่าลูกอยากจะไปดูเจ้าค่ะเพราะใช้แาสงาทิ์สว่างมาหลายวันนลบมาและหลายปีความดีพระอาทิตย์มีมากลูกจะไปขอบคุณท่านว่าพูดแต่นั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงแยมพระโอษฐ์ท่านบอกว่าเอาละเรือร่องอื่นไม่ต้องพูดกัน ถ้าอยากจะดูดวงอาทิตย์ไปที่ดวงอาทิตย์ตามตถาคตมาอันดาท่านผู้ฟังแล้วลูกรักทั้งหลายจะเรียกว่านี่เป็นเรื่องนิทานนะถ้าใครทําได้จริงๆทําใจแบบนั้นได้จริงๆก็ไปได้จริงๆเหมือนกันถึงแม้ว่าจะเป็นนิทานก็เป็นนิทานตัวอย่างการพบพระพุทธเจ้าเป็นพุทธนิมิตหรืออะไรก็ตามไม่สดกัน เอาเป็นว่าพบได้ตามเรื่องของนิทานก็แล้วกันอธิบายถ้ามันจู้จี้ช้าต่อมาสมเด็จพระบรมศาสธิ์สัน์ไดก็นำสองแม่ลูกมายืนอยนนู่ที่มุมจุลามณีชี้ให้ดูดวงอาทิตย์ว่าการมาที่นี่ไกลมากจากโลกที่อยู่มาจากกวาลอาทิตย์กลับมาจุลาบณีนี่ไกลกว่ากันหลายแสนเท่าถ้าอยากจะดูก็พาไป วันที่สุดท่านก็พาไปที่ดวงอาทิตย์ที่แรกก่อนลอยอยู่ข้างนอกก่อนเห็นโลกโลกหนึ่งแต่ความจริงที่โลกนั้นไม่มีแสงมันเป็นธาตุทั้งโลกเกลี้ยงมีผิวแข็งตัวสภาพมันหินเหมือนหินเ,หนเกลี้ยงแล้วก็มีได้สายความมิติเห็นอะไรเป็นเร็กเห็นก็ไอระเหยรีวิรวรว,รวออกจากโลกออกจากโลออก,กโลนั้น แล้วพุ่งออกมาไกลาการเสียดสีของโลกนั้นกับอากาศกับสิ่งที่กระแสกระจายออกมาจากโลกนั้นที่จริงแลยเหยกลายเป็นไฟมีแสงสว่างมีความร้อนมากแต่ไกลก็โลกนั้นมากแต่ท่านที่ยืนอยู่ที่นั้นไม่มีใครร้อนเพื่อความเป็นทิพย์ของร่างกายคือน,นามธรรมาแล้วที่เวาทิีสมาธิกาย ที่ไปนั่นไม่รู้จักความร้อนไม่รู้จักความหนาวาะขาดาท่าตีมือรับต่างคนต่างยืนดูลอยดูดวงอาทิตย์หรือโลกอาทิตย์แต่ว่าดูแสงไฟอยู่ไกลมีความร้อนมากอยู่ไกลเพียงกร่โทูลถามทุนเด็กปะผููมีประภากกว่าคนหรือสัตว์จะผ่านดวง,ขงเขาเอาดวงไฟกองนี้เข้าไปได้ไหมมันอยู่ทั่วโลกมันอยู่รอบๆไปหมด พระพุทธเาจ้าทรงตอบว่าถ้ามาก็ไม่อยากอนุมานแต่สิ่งที่ผ่านเข้าไปได้ต้องมีกําลังประมาณสองล้านองศาต่อต่อสู้กําลังได้สองล้านองศาต่อสู้ความร้อนเนี่ยจึิงจะผ่านเข้าไปได้แต่สิ่งที่อยู่ภายในจะเสียหมดเพราะความร้อนสูงมาก <c oughs> หลังจากนั้นไปท่านก็พาไปยืนอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ มองดูภัยรอบๆหมุนหมุนไปได้ตลอ,อดดวงอาทิตย์มีความหมุนไม่เหมือนโลกโลกมีความหมุนมีความหมุนกลิ่งคล้ายๆสมโอกลิ่งแต่ว่าดวงอาทิตย์หมุนคล้ายๆกับของที่ตั้งขึ้นแล้วหมุนรอบตัวข้าง,ง,ง,งๆเหมือนกับอะไรก็แท่นที่ก็จะเจาะแต่มันมันหงายหน้าขึ้นหมุนแบบนั้นแต่มองไปดูโลกมนุษย์หมุนอ้อมดวงอาทิตย์ แต่ไม่ได้อ้อมข้างอ้อมข้าหัวไปอย่างนี้นักวิทยา,าสา์เขาเองยังไงก็ฉันนิ่มเรื่องนิงทานกร้งความเมื่อพิจิตรมองดูอาทิตย์ก็ไม่เห็นแสงไฟข้างในเห็นได้ไอระเหยเรี่ยวๆออกมาจิวายังกาดทูลสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก,ก็บอกแม่บอกญาติจะเข้าไปดูข้างใน,นว่าไฟอยู่ที่ไหน แม่ก็ดีสำเ็จประจอไใจก็ตามเชีย้จยจุไรโดว่าไอ้ระเหยรอบตดวงน,นอาทิตนี่พุ่งไปแยกอากาศอาศัยความเสียดสีก็อากาศกับกับไอ้ระเหยกับโลกที่หมุนเป็นรงกายเกิดแสงสว่างพุ่งไปทังโลกต่างๆนี่เรื่องนิทานหลังจากนั้นก็พากันเข้าไปสู่ภายในดวงอาทิตย์เข้าไปในโลกอาทิตย์ ถ้าไปถึงแล้วก็ปรากฏในนั้นเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีถ้าบอกมีแล่ชนิดหนึ่งที่มีสภาพมันเหมือนคล้ายแร่เหมือนกันนิดแต่ก็เรียกจริงๆไม่ทราบอะไรมันเป็นเชื้อไฟมีความลุกโชนอยู่ตลอดเวลาแต่การลุกนานๆน,น่าจะเผาผลาญตัวเองทั้งตัวนี่เป็นเชื้อเพลิงหมดแต่ได้ว่าพระเ,เจ้าจะทรงดีบาย ว่าไอ้สิ่งความร้อนต่างๆในร่างในในโลกนี้มันแปลกมันไม่ก็จริงแหละแต่ว่ามันสร้างตัวเองแทนที่มันจะสลายตัวสิ่งที่ไหลเป็นเชื้อเพลิงแล้วมันก็สร้างตัวเองให้เกิดขึ้นมาด้วยความร้อนที่เดิดนมาก็ไปเป็นดวงไฟตามที่ปรากฏและองค์สมเด็จพระบรมสุคต์กนน็ทรงแนะนาว่าความร้อนแรงของโลกจะไม่มีการลดตัวลง จากนี้ไปจะร้อนขึ้นตามลำดับนี่กล่าวว่าใกล้จะสิ้นกับจะมีเสื้อทิตดวงที่สองที่สา,ามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดเกิดขึ้นตามลำดับความจริงเวลานี้เกิดแล้วแต่ะดวงจับก้อนแล้วเป็นกลุ่มแล้วแต่ยังโตไม่พอถ้าดวงไหนอย่างดวงที่สองโตพอก็จะเกิดแสงสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ดวงนี้แต่ดวงอาทิตย์ดวงเดิมนี้ก็จะร้อนมากกว่าขึ้นเป็นลำดับ ในที่สุดแต้แม่ว่าดวงต่างๆจะมีนุภาพไม่มากยังไม่สมบูรณ์แบบแต่อาทิตย์ดวงเดิมนี้ก็จะร้อนขึ้นตามลำดับคี่ว่าโลกจะเย็นกว่านี้ไม่มีจะร้อนขึ้นไปโลกจะเต็มไปด้วยความร,าร้อนกรวดมความว่าหนูน้อยจุลัยก็มีโอกาสได้เที่ยวดวงอาทิตย์ก็ดูไปรอบๆ เขอยากจะทราบตามความจริงว่ามีบ้านไหมมีคนไหมเมื่อเดินไปรอบๆสมเด็จพระจอมไตรปรมัสกาสัญดาก็บอกว่ามีไม่ได้ลูกเอยขึ้นชอว่าสิ่งที่มีชีวิตจะมีที่นี่ไม่ได้เด็ดขาดจุลยก็ถามว่าฝรั่งเขามีความสามารถเขาสามารถจะมาตักหลักตั้งสถานีที่ดวงอาทิตย์ได้ไหม ถ้าเขามาได้ก็สามารถจะใช้กระแสไฟจะดวงอาทิตย์ไปทำไไฟ้าในโลกได้ไหมทํานเด็กระจไใจก็ส่งยิมงย้มต่งแย้พระโอษ์ก็ตอบว่าถ้าฝรั่งสามารถจริงก็สามารถมาได้ถ้าสามารถนําไปได้แต่ว่าคิดว่าฝรั่งไม่สามารถจะทําได้ในเวลานี้ทั้งี้เพราะสิ่งที่ป้องกันความร้อนขนาดหนักฝรั่งยังหาไม่ได้ ต่อไปแกก็หาได้เมื่อไรเขามาได้เหมือนนั้นการที่จะนําความร้อนจากดวงอาทิตย์ทศเสารสวรรคจันทรดวงอาทิตย์ไปช่วยโลกให้มีความสว่างอันนี้ทําได้แน่ทามาได้ด้วยความจริงก็ไม่ต้องทำพระอาทิตย์ช่วยอยู่แล้วหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแกก็ทรงจัดว่าจุไรลูรักและก็มันดาคงจุไรการมาเที่ยวที่นี่นานเกินไปเสียแล้ว เ,เวลานี้โลกมนุษย์ใกล้สว่างเวลานี้คืาเวลาตีสี่ให้สีนิการเช้ามืดให้นำลูกกลับก็เป็นการมาเอ่ยว่าวันลูกขึ้นเป็นวันเสาร์โรงเรียนหยุดไม่เป็นไรแต่ถ้าเด็กเกินไปเด็กเกียรตียหลังจากนั้นสม,มาาเด็จพระพุทธมีพระธาเจ้าก็เสด็จหายไปอยู่ไลกับแม่ก็กลับมาบ้านนเรื่องคุนิทานบรรดาลูกหลานทั้งหลาย พอกลับมาบ้านก็เข้าร่างกายเดินแล้วก็หลับหลับแล้วก็ตื่นเวลาสายนิดหน่อยปรากฏถึงเวลาสายสายก็เสียงขอบประตูเรียกจุไลจุไลที่เป็นเสียงเพรงเป็นเสียงผู้ชายคือเ,เสียงคุณพอ่อเสียงได้โกนถามกันว่าทําไมแม่กับลูกคนนี้นอนตื่นสายนะักอาหารเช้ายังไม่ได้ทำท่านแม่ลืมตาขึ้นมาจุไรลืมตาขึ้นมาปรากฏเวลาใกล้โมงเช้าสายไป จึงรีบลุกเข้าไปตามอาหารเวลรัทานในเวลาเช้าก็เป็นว่าลูกล้ำทั้งหลายที่ฟังจะมีความเข้าใจนิทานเรื่องจุลัยนี่ไม่ใช่ไรพนจยก,กล่าวทุกองค์สมเด็จพระตุทธสพคือพระพุทธเจ้าแล้วก็จําภาพพระพุทธเจ้ามีความสําคัญถ้าไม่รู้จักพระพุทธเจ้าก็ดูพระพุทธรูป จำภาพพุทธรูปได้แล้วก็นึกถึงท่านขอพอรถ้าความไม่ที่เกิดขึ้นมาไรลโลกไหนก็ไปได้เมื่อเด็กจริงจนไหที่บอกว่าอายุห้าปีความจริงเด็กรุ่นนี้นิวรยังไม่กินใจนิวรคือความชั่วของจิตสิ่งที่มัวหมองยังไม่พอใจสามารถทำอะไรทำได้สะดวกแต่และพื้นฐานเดิมมีความสำคัญหนึ่งเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ สองมีสินห้าบริสุทธิ์สามมีรหมิหารสี่สี่มีความกระตัญยูต่เวทีรู้คุณท่านแล้วก็ห้ามีความเคารพคารวะคือความเคารพมีเป็นความสําคัญที่สุดเป็นเสน่ห์ที่ดีสำหรับทุกคนถ้าคนที่มีความเคารพมีความกระตัญยูรู้คุณความยากจนจะไม่ปรากฏเพราะว่าไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก อารบัรดาท่านพระตุริัทั้งหลายมองเวลาไปมองเวลามาก็รู้สึกว่าจะครบสามสิบนาทีเข้ามาแล้วฉะนั้นขอบรรดาลูกหลักมาฟังเรื่องราวขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วคือพระพุทธเจา้าที่ต้องเอาเรื่องรา,าวพระพุทธเจ้าเข้ามาด้วยเพราะว่าการความเปรติจะต้องอาศัยพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญฉะนั้นขอบรรดาลูกหลานทุกท่านทุกคนทีน่มารับฟัง จงอย่าลืมพุทธานุาติคือนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์เวลานี้หมดเวลาแล้วขอความสุขสวัสดิีพัฒนามงคลสมบูรณ์ุผลจงมีแต่บรรดาจาพพุทธศาสตินกิชนพร้รัฟังทุกท่านสวัสดี